สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมื้อนี้ยายพรก็ยังอยู่ทะเลคือเก่าล่ะจ้า <laughs> ย่างเล่นย่างเล่นนะ มีหยังเนาะอยู่ทะเลก็ย่างเล่นแถวริมหาดนี่ล่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็ร้อนเด้บาดนี้ เดี๋ยว หาแนวกิน เดินไปเรื่อยๆเลยพี่น้องงามบ่บรรยากาศงามงาม ฟินฟิน ไปบ่ย่างไปย่างมากก็ร้อน กินไอติมกันนะ ซื้อไอศครีมหน่อยค่ะ ไอศครีมมันอันถ้วยเท่าไหร่พ่อค่ะ
20 บาทอันไหนคือโคนใหญ่เลยครับแม่
เอาเป็นโคนนะ สั่งไอศครีมมีเงินมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาจะจ่ายผ่านแอปเนาะ
ผมไม่เอา
เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อันเด้อ
การเอ็กซ์เพรสในนั้น นี้ยังต้องพิมพ์แบงก์ออกมาใช้อยู่ ยังไม่ลบออกจากระบบนี้โลกสารระบบในโลกนี้
ค่ะ
ไม่พรีเซนเตอร์
อันมันถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอันนั้นเดี๋ยวนี้ ฮะ ถ่ายรูป banana boat แล้วก็วนไปวนอยู่นี่แหละเนาะเขา ชั่วโมงละเท่าไหร่บุชั่วโมงละ800บ่ ตะกี้เคยถาม ไปแล้วไปแล้ว banana boat ชั่วโมงละ500ให้ชั่วโมงละ800บู ว้าว ม่วนเลย banana boat พี่น้องเลย Banana boat เรือดับแล้วกลาง ไปต่อไปต่อ นี่ clear water นะ อุ้ยน้ำใสครับ น้ำใสมากเลย ติตา น้ำใสใสพี่น้อง น้ำใสเป็นตะลิน